เพียงแค่นายเอาผลไม้แห่งความสงบสุขมาให้ฉัน ฉันก็จะปลูกต้นไม้แห่งความสงบสุขให้กับนาย อย่าไปเชื่อเอามาให้ฉัน ไอ้ลุงนั่นเอาแต่ปลูกต้นไม้ อย่าไปเชื่อเอามาให้ฉัน ไม่จริงเอามาให้ฉัน ฉันให้แต้มแกได้ด้วยไอ้นั่นไม่ให้อะไรเลย ฉันปลูกต้นไม้ให้ยังไงล่ะ จะไปเอาทำไมต้นไม้นะไม่ต้องเอาซื้อของจากฉันเลย และนี่ก็คือคำถามที่เราเนี่ยไม่รู้นะครับว่าควรที่จะเลือกอะไรดี เพราะว่าในโหมดเซนเนี่ยถือว่าเป็นโหมดที่เราจะต้องเลือกนะครับว่าเราจะ up level ต้นไม้ต้นนี้ หรือว่าเราจะเอา point ที่มีเนี่ยมาแลกของที่อยู่ที่นี่แทนนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้เตรียมทางออกแล้วก็วิธีแก้ไขปัญหานี้มาให้เพื่อนๆแล้วนะครับซึ่งวิธีนี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆไม่ต้องเลือกระหว่างที่จะอัปเกรดต้นไม้ หรือว่าตัดใจเอาเงินไปซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ที่นี่นะครับซึ่งวิธีนั้นจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยก็คือการที่เราเนี่ยหาแต้มเซนให้ได้เยอะเพียงพอกับทั้งการซื้อของตรงนี้ แล้วก็การอัปเกรดกับคุณลุงคนนี้นะครับเอาล่ะวิธีนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูกัน DDEEDShop ขายสัตว์เลี้ยงราคาถูก ผล candy เมล็ดต่างๆ รับ gift game pass เติม Robux แท้ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย แน่นอนครับเพื่อนๆ ตอนนี้เนี่ยผมมีเซนอยู่ประมาณ 5 เซนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้ในการอัปเกรด แล้วก็ใช้ในการซื้อของไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าในคลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการหาแต้มเซนให้ได้เยอะมากๆนะครับ ซึ่งวิธีเนี่ยมันก็คือการที่เรานั้นจะต้องปลูกต้นไม้ที่มีความ rare สูง โดยที่ไม่เกี่ยงเลยนะครับว่าต้นไม้นั้นจะเป็นต้นไม้ประเภทอะไรใหญ่แค่ไหน หรือว่าเป็นต้นไม้ใน patch ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคำตอบสำหรับคลิปนี้เนี่ยมันมีอยู่อย่างเดียวเลยก็คือเพื่อนๆจะต้องเลือกต้นไม้ที่มีความ rare สูง ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับว่าผลของแต่ละต้นเนี่ยหลังจากที่เราเอาไปส่งแล้วเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดกี่แต้มนะครับเพราะถ้ายิ่งต้นไม้ต้นนั้นมีความ rare มากคะแนนที่เราได้ก็จะเยอะมากเช่นเดียวกัน แล้วก็ในกิจกรรมเซนครั้งนี้นะครับแทบจะไม่ต้องพึ่งสัตว์เลี้ยงตัวไหนเลยด้วยซ้ำแต่ก่อนที่เราจะไปดูว่ามีต้นไม้อะไรที่น่าสนใจแล้วควรปลูกบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนิดนึงแล้วกันว่ามันมีอะไรที่น่าแลกน่าซื้อบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับในเซน shop เนี่ยสิ่งที่ผมคิดว่ายังไงมันก็น่าซื้ออยู่แล้วนะครับก็คือนี่ครับเซน seed pack แล้วก็เซน egg นะครับมีแค่นี้จริงๆนะครับแล้วก็มี hot spring ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะส่วนอย่างอื่นนะครับที่ผมปลดล็อกมาอย่างเช่นเซน flare นะครับเซน crate soft sunshine นะครับโคอีอะไรแบบนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับหมายถึงว่าผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับแต่แน่นอนแหละยังไงเราก็ต้องอัปเกรดไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะแลกแต่ไข่กับซองอย่างเดียวเนี่ยมันก็คงจะน้อยเกินไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าหลังจากถึงอีเวนต์แล้วเนี่ยอีกแค่ประมาณกี่นาทีนะอีกแค่ประมาณ 10 นาทีเนี่ยเราจะสามารถเก็บแต้มเซนได้สักเท่าไหร่ต่อไปก็เป็นวิธีการเลือกผลไม้หรือว่าเลือกต้นไม้ที่เราจะเอามาปลูกในสวนของเราทั้งหมดเลยนะครับในพวกนี้นะครับผมไปเลือกปลูกมาแล้วนะครับก่อนที่จะเกิดอีเวนต์นะครับหรือว่าที่ลุงคนนั้นเนี่ยจะปล่อยพลังฉีอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมจะเปิดร้าน seed ดูนะครับผมคิดว่าร้าน seed เนี่ยน่าจะทำให้เพื่อนๆนั้นเข้าใจง่ายที่สุดนะครับคราวนี้ครับหลังจากที่เราเปิดร้าน seed มาแล้วนะครับให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาที่ด้านล่างสุดเลยนะครับเพื่อนๆจะเห็นความ rare ตรงนี้นะครับนี่คือ Prismatic นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมี Giant Pinecone Seed นะครับ Burning Bud Sugar Apple Ember Lily Beanstalk นะครับไอเทมประมาณ 5-6 อย่างนี้นะครับหรือว่าต้นไม้ 5-6 ต้นนี้นะครับมันมีความ rare อยู่ที่ขั้น prismatic หรือว่าความ rare สูงสุดในตอนนี้นะครับซึ่งมันหมายความว่ายังไง มันก็จะหมายความว่าผลผลิตจากต้นไม้เหล่านี้นะครับจะให้แต้ม ซึ่งเขาเรียกว่าแต้มเซนหรือว่าแต้มฉีเนี่ยเยอะที่สุดรองลงมานะครับก็จะเป็นสีนี้ครับสีส้มนะครับให้จำสีเอาไว้เลยนะครับอันนี้คือสีรุ้งนะครับต่อมาก็คือสีส้มนะครับก็จะมี cocoa แล้วก็ grape นะครับอันนี้เนี่ยผมแนะนำให้อยู่แค่ขั้นนี้ก็พอนะครับถ้าเพื่อนๆมีผลไม้ที่มันเยอะแล้วเนี่ยก็ปลูกแค่เท่านี้ก็พอนะครับไม่ต้องปลูกเยอะแต่ที่ผมปลูกเยอะในสวนผมขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าผมอยากที่จะเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับว่าต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยมีความ rare อะไรบ้างนะครับเพราะมันก็ผ่านมานานแล้วเนาะเผื่อเพื่อนๆจำไม่ได้อ่ะโอเคเดี๋ยวกลับไปดูอีกทีนึงนะครับเอาสัก3เลเวลละกัน มันก็จะมีสีรุ้งนะครับสีส้ม สีม่วงแล้วก็สีทองนะครับอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับรุ้งส้มม่วงทองโอเค ต้นไม้ต้นแรกนะครับไปทางนี้แล้วกันนะครับต้นนี้ไม่นับนะ อันนี้ผมปลูกไว้เฉยๆนะครับ bamboo โอเค ต้นไม้ต้นแรกนะครับก็คือ bell pepper นะครับหรือว่าพริกกระดิ่งนะครับก็แน่นอนครับ bell pepper เป็นสีม่วงนะครับก็แสดงว่าอยู่ขั้นที่ 3 หรือว่าอยู่อันดับ3นะครับมีความ rare อยู่ที่อันดับ 3 ต่อไปนะครับ pepper เฉยๆนะครับมีความ rare อยู่ที่อันดับ2นะครับสีส้มเห็นไหมสีส้มจะดีกว่าสีม่วงนะครับโอเค ต่อไปนะครับอันนี้ sun coin ใช่ไหม sun coin ไหมโอ้อันนี้คล้ายๆ sun coin นะครับแต่ว่ามันเป็นต้นไม้ใหม่นะครับก็คือฮิโนมาอินะครับเป็นต้นไม้ของที่นี่เนาะหมายถึงว่าของ patch นี้นะครับก็เป็นสีม่วงเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วสีม่วงเนี่ยผมคิดว่าให้เอาออกไปเลยก็ได้นะครับแต้มมันน้อยดังนั้นเดี๋ยวผมจะหยิบต้นออกไปเลยแล้วกันนะแล้วผมก็จะใช้ reclaimer ดึงออกก่อนนะครับต่อไปครับ Paradise Petal อันนี้เนี่ยผมอยากปลูกเอาไว้เฉยๆนะครับเดี๋ยวเราเอาออกก็ได้แต่ผมจะใช้ reclaimer ดึงออกเหมือนกันนะครับผมค่อนข้างงก Paradise Petal นะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นต้นไม้ที่ดีมากๆนะครับต่อไปครับต้นอย่าง Fossilite นะครับเป็นต้นสีส้มนะครับหรือว่ามีความ rare อยู่ที่อันดับที่ 2 เลยเพราะฉะนั้นนะครับเก็บเอาไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับ Fossilite ต่อมานะครับ Bone Blossom ซึ่ง Bone Blossom เนี่ยเป็นต้นไม้ที่มีความ rare สูงสุดหรือว่าความ rare ระดับ prismatic นะครับเห็นไหมมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับม่วงฟ้าน้ำเงินอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆมีนะครับเอามาปลูกเลยตอนนี้นะครับนี่ Bone Blossom นะครับผมมีอยู่ 3 ต้นตอนนี้ก็ปลูกไปเลยนะครับรอให้มันติดสัญลักษณ์แบบนี้นะครับเดี๋ยวรอกิจกรรมมาปุ๊บเราติดสัญลักษณ์ปุ๊บเราเก็บไปขายได้เลยนะครับต่อไปครับข้างๆ Bone Blossom นะครับก็คือ Burning Bud นะครับแน่นอนสีเดียวกันนะครับสีรุ้งแบบนี้นะครับบอกเลยว่าแต้มเพื่อนๆเนี่ยกระฉูดแน่นอนนะครับต่อมาครับ Firefly Fern นะครับระดับสีม่วงหรือว่า Mythical นะครับจริงๆแล้วผมแนะนำให้ถอนออกนะเพราะว่าด้วยส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่ามันมี Bone Blossom ประมาณ 3 ต้นนะครับมี Burning Bud ต้นหนึ่งมี Fossilite ต้นหนึ่งก็จบแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องมีเยอะเลย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสีม่วงแบบนี้นะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยถอนออกไปเลยนะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีต้นสีรุ้งเยอะนะครับหรือว่า Prismatic เยอะนะครับก็เอาแค่สีม่วงพอ ดังนั้นสำหรับ Firefly Fern นะครับผมจะเด็ดทิ้งให้หมดเลย ต่อไปครับขาดไม่ได้เลยอย่าง Beanstalk นะครับยังไงก็ต้องอยู่ในระดับ Prismatic อยู่แล้วนะครับแถมยังมีผลเยอะอีกด้วยนะครับเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยเห็นไหมผลเพียบเลยนะครับผมปลูกไว้ 4 ต้น จริงๆ ถ้ามี Beanstalk อย่างเดียวก็คือจบแล้วนะครับดังนั้น Beanstalk เนี่ยจะคล้ายๆกับ Bone Blossom นะครับก็คือมันมีผลเยอะนะเห็นไหมแบบนี้นะครับแต่ Beanstalk อาจจะเยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับต้นหนึ่งเนี่ยอาจจะมีประมาณ3ถึง 6 ผลเลยนะครับ 7 ผลก็อาจจะได้นะครับ 8 ผลก็ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ผมว่า 8 9 ผลเนี่ยมีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น beanstalk ต้นเดียวอาจจะอยู่เลยก็ได้นะครับอ่ะต่อไปหมดแล้วสำหรับฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูฝั่งนี้ต่อนะครับ Ember Lily ครับยังไงก็ต้องมีนะครับ แต่ว่า Ember Lily เนี่ยก็ต้องยอมรับตรงๆว่ามันมีแค่ผลเดียวนะครับ หรือว่ามีดอกเดียวเอาไปขายนะครับ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆมีเยอะก็ปลูกเอาไว้ก่อนนะครับ มันก็มีประโยชน์เหมือนกันเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นระดับ Prismatic อยู่แล้วนะครับ หรือว่าระดับสูงสุดนั่นเอง ต่อมาที่เหลือนะครับเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าโอ้โหอะไรเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ จริงๆแล้วก็คือผมจะปลูกให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างนะครับว่ามันมีต้นอะไรบ้างที่มีระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับเผื่อเพื่อนๆจำไม่ได้เนาะมันเป็นต้นไม้อีเวนต์เก่านะครับอ่ะต้นแรกเลยนะครับโกโก้อยู่ในระดับที่2นะครับซึ่งถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับเพื่อนๆสามารถเอามาปลูกได้นะครับมีผลประมาณ 4-5 ผลต่อต้นด้วยนะครับอันนี้ 1 2 3 4นะครับประมาณ 4 ผลนะครับต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับต่อไปครับซันคอยซันคอยเนี่ยผมก็ไม่ได้แนะนำมากนะครับเพราะว่ามันอยู่ในระดับที่3เนาะเก็บเข้ากระเป๋าไปเลยนะครับต่อไปก็คือนี่ครับ sugar apple ใช่ไหม sugar apple เนี่ยอยู่ในระดับสูงสุดนะครับหรือว่า prismatic เหมือนกันผมมี 4 ต้นนะครับเห็นไหมเพื่อนๆสามารถปลูกเก็บเอาไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าต้นหนึ่งเนี่ยมันจะมีประมาณ 6-7 ผลเลยเห็นไหม1 2 3 4 5 6 7นะครับประมาณนี้เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับแถม sugar apple เนี่ยยังอยู่ในระดับสูงสุดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถปลูก sugar apple ได้นะต่อมานะครับเฟยโจนะครับอยู่ในระดับรองสูงสุดนะครับหรือว่าระดับที่2นะครับก็เก็บเอาไว้ก็ได้แต่ผมเนี่ยซึ่งผมจะเก็บเอาไว้ก่อนนะครับต่อมาครับ Nectar Thorn อยู่ระดับที่4นะครับสำหรับผมเนี่ยถือว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับมันได้น้อยเกินไปเพราะฉะนั้นเราจะเก็บผลผลิตออกมานิดนึงนะครับแล้วก็เก็บเข้ากระเป๋าไปเลยนะครับต่อไปครับ Grand Volcania นะครับเป็นอีกต้นหนึ่งที่มาใน patch ที่แล้วนะครับเราสามารถ craft ได้เนาะแล้วก็ดูจากข้างบนนี้นะครับเหมือนจะติดสถานะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะตอนนี้อีเวนต์มันเริ่มแล้วเนาะเพราะฉะนั้นผมจะเก็บเอาไว้ก่อนนะครับสำหรับ Grand Volcania เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ Nectar Thorn เหมือนกันนะครับ Nectar Thorn ถ้าสมมติว่าไม่ติดสถานะ ผมว่าเราเอาออกเลยดีกว่านะครับต่อไปครับ Moon Melon นะครับอยู่ระดับ 3 แต่ว่าติดสถานะไปแล้ว อันนี้ผมขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะเอ้ยไม่ต้องเก็บหรอกเราก็เก็บผลเลยแล้วก็เก็บ Moon Melon มาเลยนะครับแบบนี้ Loquat นะครับอยู่ในระดับที่2นะครับเก็บเอาไว้ได้มีประโยชน์นะครับแล้วก็ได้แต้มค่อนข้างเยอะต่อมานะครับ Hornet Dino Shroom นะครับอันนี้เก็บเอาไว้เลยนะครับเก็บเอาไว้เลยไม่ต้องเอามาใช้เลยครับเพราะว่ามันอยู่ระดับ 4 เลยนะครับอ่ะเก็บเอาไว้นะครับกัวนาบาน่านะครับอยู่ระดับ 3 นะครับถือว่าไม่ work เท่าไหร่ถ้าสมมติเพื่อนๆมีระดับ 1 กับ 2 เยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเก็บเข้าไปเลยเก็บเข้าเป๋าไปเลยนะครับ Honeysuckle เหมือนกันครับใครบอกว่าโอ้โห item นี้ต้นนี้มัน rare ขนาดไหนนะครับหรือว่าต้นนี้มัน OP ขนาดไหนให้เงินเยอะขนาดไหนนะครับในอีเวนต์นี้ต้นนี้นี่เฉยๆมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเก็บเอาไว้เลยนะครับ Hive Fruit นะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆยังจำได้เนี่ยต้นนี้เป็นต้นไม้ที่สวย มากๆนะครับต้นหนึ่งเลยเห็นไหม high fruit นะครับแต่ว่าก็อยู่ในระดับที่2นะครับแต่ระดับ 2 ก็โอเคอยู่นะครับแล้วก็ผลของเขาติดสถานะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นก็แนะนำนะครับถ้ามี high fruit เหลืออยู่นะครับหรือว่าเป็นผู้เล่นเก่า patch ที่แล้วไม่ค่อยได้เล่นนะครับก็เอา high fruit มาก็ได้เหมือนกันนะครับต่อไป Moon Mango นะครับติดสถานะแล้วแต่ว่าเป็นสีม่วงนะครับก็ถือว่าก็ยังดีนะครับเก็บเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับต้นสุดท้ายครับ Green Apple นะครับเป็นต้นไม้ที่โอ้โหเฉยๆมากนะครับอยู่ระดับ 4 เพราะฉะนั้นเรียบร้อยครับที่เหลือนี้นะครับที่เหลือที่อยู่ที่สวนของผมทั้งหมดเนี่ยในตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นผลไม้ที่เหมาะที่จะอยู่ในสวนของเราในอีเวนต์นี้ทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะย้ายจุดให้มันดูดีสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เราจะได้ฟาร์มแต้มเซนกันไปยาวๆนะครับอย่างเมื่อกี้นี้นะครับดวงวิญญาณหรือว่าพลังฉีเนี่ยมันก็พุ่งเข้าใส่ต้นไม้ sugar apple ของเรานะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่า sugar apple อยู่ในระดับ prismatic นะครับสรุปเลยนะครับจริงๆแล้วสำหรับอีเวนต์นี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับนอกจากเราจะต้องปลูกต้นไม้ที่มีความ rare สูงสุดให้ได้เยอะมากๆนะครับดวงวิญญาณหรือว่าพลังงานหรือว่า orb อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่มาจากคนนี้เนี่ยพุ่งเข้าใส่ผลไม้ของเรานะครับจนถึงเวลาเราก็เก็บแล้วก็ไปส่งเขานะครับเพื่อที่จะดูว่าเราเนี่ยจะได้แต้มสักเท่าไหร่นะครับยิ่งความ rare ของผลไม้นั้นหรือว่าต้นไม้นั้นเยอะเท่าไหร่นะครับแต้มมันก็จะเยอะเท่านั้นรอบนี้นะครับเป็นพริกธรรมดานะครับซึ่งพริกธรรมดาเนี่ยอยู่ระดับ2นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับไม่ได้ไป3นะครับ3เราเนี่ยก็น่าจะเหลือเพียงแค่พวก bell pepper แล้วนะครับเพราะว่ามันติดสถานะไปแล้วนะผมก็เลยไม่ได้ถอนออกนะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าสมมติเพื่อนๆเนี่ยไม่รู้ว่าระดับไหนมัน rare นะครับให้มาดูที่สีนะครับตรงนี้ prismatic นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันมีสีอะไรบ้างนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยสีรุ้งนะครับอยู่ prismatic นะครับต่อมาก็คือสีส้ม divine นะครับอันดับที่2นะครับยังพอใช้ได้สีม่วงนะครับ mango dragon fruit cactus coconut อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่แนะนำสีเหลืองแล้วนะครับไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นไอเทมที่ธรรมดาเกินไปนะครับดังนั้นก็สีม่วงเนี่ยพอทนนะครับแต่ว่าถ้าสีเหลืองเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับส่วนสีส้มเนี่ยโอเคเลยนะครับสีส้มสีรุ้งอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าจริงๆนะตามความคิดผมนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยปลูก prismatic อย่างเดียวเลยนะครับมันพออยู่แล้วถ้าสมมติเพื่อนๆมีประมาณสัก 4-5 ต้นอะไรแบบนี้นะครับ Burning Bud นะครับมีอะไรนะ Fossilite นะครับมี Bone Blossom ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะได้กันมาสักต้น 2 ต้นนะครับจากอีเวนท์ที่แล้วแล้วก็ต้นหนึ่งเนี่ยมันก็มีผลประมาณ 4-5 อันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับแล้วก็ Beanstalk นะครับก็ถือว่าเยอะเหมือนกันอ่ะจำ3ต้นนี้ไว้ก็พอนะครับ Fossilite Burning Bud นะครับ Bone Blossom แล้วก็ Beanstalk อ่ะ4ต้นนะครับหรือจะมี Sugar Apple ก็ได้นะครับจากอีเวนท์ที่แล้วแล้วก็ Ember Lily ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือระดับ Prismatic ทั้งนั้นเลยอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีแล้วก็เทคนิคในการฟาร์มแต้มเซนนะครับเดี๋ยวจบอีเวนต์นี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจาก 5 แต้มที่ผมเหลืออยู่เนี่ยจบอีเวนต์แล้วเราจะได้สักกี่แต้มนะครับเดี๋ยวมาดูกันในระหว่างนี้ขอแซวอีเวนต์นี้หน่อยละกันนะครับก็คืออีเวนต์นี้เนี่ยมันชื่อว่าอีเวนต์เซนใช่ไหมก็คือแบบอีเวนต์แห่งความสงบนะครับก็เขาจะตกแต่งอะไรแบบนี้ให้มันดูแบบว่ามินิมอลใช่ไหมดูแบบว่าน้อยๆหน่อยนะครับ ซึ่งมันก็จริงนะครับ มันจะส่งผลต่อต้นไม้ในสวนเรานะครับ ก็คือไม่ต้องปลูกเยอะนะครับ เน้นปลูกเฉพาะที่มันเป็นต้นที่มัน rare ๆเท่านั้นนะครับ หรือว่าเป็นต้นที่สำคัญสำคัญเท่านั้น แต่ต้องบอกแบบนี้ครับว่าไออีเวนต์เซนที่เขาหมายถึงความสงบเนี่ย มันสงบจริงนะ คือต้องบอกว่าผมเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรทำเลยนะครับ นอกจากรอให้อีเวนต์มันมา แล้วอีเวนต์นะครับจะมาทุกๆ 50 นาที หมายถึงว่าใน 1 ชั่วโมงเนี่ย ช่วงนาทีที่ 1 จนถึงนาทีที่ 10 นะครับ จะมีอีเวนต์เกิดขึ้น สิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็คือแค่นั้นครับ คือในตอนอีเวนต์เนี่ยมันก็จะมีอะไรให้เราวิ่งตามเข้าไปเก็บใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าไม่ใช่อีเวนต์เนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรให้เราทำแล้วนะครับ ไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอีเวนต์นี้เนี่ยเหมือนเราต้องนั่งสมาธินะครับ รอว่าเอ้ยทุก 1 ชั่วโมงค่อยมาเข้าทุก 1 ชั่วโมงค่อยมาเล่นนะครับ เล่นแบบชิลๆเล่นแบบใจเย็นๆนะครับ และนี่ก็คือหลักการคิดของอีเวนต์เซนหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะครับ คือผมเนี่ยไม่ค่อยได้อยู่ในเกมเลยนะครับ หลังจากที่มีอีเวนต์นี้มา หรือว่าจริงๆแล้วหลังจากที่ช่อง BosChoo เนี่ยได้ทำคลิปเกี่ยวกับเหตุผลในการเลิกเล่นเกมนี้ไปนะครับ ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็อาจจะมีความคิดว่าโอเค ถ้าพวกคุณอยากพักผ่อน ถ้าพวกคุณรู้สึกเหนื่อยกับการเล่น Grow a Garden แล้ว เราจะให้คุณพักได้เต็มที่เลย 50 นาทีต่อ 1 ชั่วโมง โอ้โห พักเยอะมากเลยนะครับ จริงๆแล้วคือไม่เกี่ยวกับผมนะครับโอเค อีเวนต์หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันมีต้นไม้ต้นไหนบ้างที่ติดสถานะนะครับ เก็บมาให้หมดเลย เดี๋ยวผมขอเริ่มที่ต้นแรกก่อนแล้วกันนะครับ เป็น Moon Mango นะเก็บเลย ผมว่าผมใช้ Harvest Tool ดีกว่าครับ ผมขี้เกียจเก็บ แล้วก็ High Fruit นี่เหมือนกันนะครับ เก็บหมดแล้วก็ตัดทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าผมมีต้นสีรุ้งเยอะแล้วนะครับ Prismatic ไอ้ต้นพวกนี้เนี่ยสีม่วงก็ถือว่าไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่กับชีวิตผมแล้วนะครับสีส้มด้วยนะครับ ต่อไปครับ โอ้โห apple sugar นี่บอกเลยว่า sugar apple ใช่ไหม sugar apple เนี่ยบอกเลยนะครับว่าได้เยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวเราโอเค เรียบร้อยนะครับ นี่คือความสำคัญของ Reclaimer นะครับ ก็คือบางทีแล้วเราอาจจะต้องการต้นไม้ต้นนั้นกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมีแค่ shovel ที่เอาไว้ขุดทิ้งเนี่ย เราก็จะไม่สามารถเอาต้นไม้พวกนั้นกลับมาปลูกได้อีกแล้วนะครับ ถึงเวลาที่มันสำคัญจริงๆเนี่ยมันก็จะไม่ได้ใช้เนาะโกโก้นะครับ เก็บไปแล้วโอเค เอาคืนเลย Ember Lily นะครับ สีเดียวกันเลยนะครับ Prismatic สีรุ้ง เพราะฉะนั้นเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ ต่อไปครับ นี่ต้นนี้นะครับเฟโจมีเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรากระโดดเก็บแล้วกันสำหรับต้นนี้นะครับเก็บแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม ถ้าหมดแล้วเราก็ นี่เคลมนะครับ ต่อไปมันก็จะเหลือแค่ต้นที่เป็นต้น prismatic แล้วนะครับ นอกจากพริกเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเก็บพริกก่อนเก็บให้หมดต้นเลยนะครับ ติดสถานะเพียบเลยจนกระเป๋าเต็มแล้วนะครับ โอเค นี่คือรอบแรกนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ก่อนนะครับ ว่ารอบแรกเราจะได้สักเท่าไหร่ รอบแรกนะครับ ผมใส่เลยนะ 383 ครับ นี่คือรอบเดียวนะครับ 383 ถือว่าเยอะมากๆนะครับ เยอะแบบสุดๆไปเลยนะครับ ก็ไม่น่าปลูกเยอะขนาดนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วคือผมอยากที่จะลองทำให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ มันก็เลยต้องปลูกเยอะนิดนึงนะ ยิ่งถ้าเป็นสีส้ม สีม่วงอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ปลูกก็ไม่เป็นไร ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นต้นไม้ระดับ prismatic ทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราย้ายก่อนละกันนะครับ Fossil Light โอเค Fossil Light เดี๋ยวเราเอาไว้สักตรงอ่ะวางเรียงๆกันก่อนนะครับ เหตุผลที่จะวางเรียงๆกันเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าผมอาจจะต้องปีนขึ้นไปบน beanstalk เพื่อที่จะกระโดดขึ้นไปบนนี้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราเก็บก่อนแล้วกันนะครับ เก็บทุกๆอย่างเลยที่อยู่ในต้นนี้นะครับ เก็บเก็บเก็บใช้ Reclaimer ดีกว่า เออไม่ใช่ใช้ Harvest Tool ดีกว่านะครับ เยอะเหมือนกันนะครับ โอเค งั้นใช้ให้หมดเลย <laughs> อันนี้คือขี้เกียจล้วนๆเลยนะ ด้วยความขี้เกียจล้วนๆเลยนะครับ <laughs> เมื่อกี้ 300 กว่าใช่ไหม ผมจะสำหรับรอบนี้เนี่ย ผมจะสอนหาอย่างเดียวแล้วกันนะครับ ยังไม่ต้องอัพเนาะ ซึ่งจริงๆมันอัพได้เลยนะ ถ้าเพื่อนๆอยากอัพ อ่ะ เดี๋ยวลองเอาสักต้นหนึ่งแล้วกันนะครับ เอา beanstalk ต้นหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไปดู Take this plant อ่ะไหมก็จะได้ 7 นะครับ อันนี้คือระดับสูงสุดนะครับ มันจะได้ต้นละ 7 อ่ะ อันหนึ่งไหมลองดูนะครับว่ามันจะ 7 เหมือนกันหรือเปล่า อ่ะ ประมาณนี้นะครับ 7 8 อยู่ใกล้ๆกันนะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราเอาไปให้ที่นี่เหมือนเดิมนะครับ ไหนดูซิ ผมคิดว่ารอบเดียวเนี่ยเราน่าจะไม่ต้องฟาร์มอีกแล้วนะครับ ได้มาอีก 127 ครับ ตอนนี้ครับ เรามีแต้มทั้งหมด 512 ฉีนะครับ หรือว่าเอาง่ายๆก็คือน่าจะไม่ต้องใช้เอาไปฟาร์มอะไรอีกแล้วนะครับ และนี่ก็คือเทคนิคดีๆที่ผมคิดว่ามันไม่ยากเลยที่จะทำนะครับสำหรับการเก็บแต้มฉีในกิจกรรมเซนอีเวนต์ยังไงถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ส่วนอ่ะเดี๋ยววนมาดูนี่อีกนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับผมนะครับผมคิดว่าการอัปเกรดต้นไม้เนี่ยอาจจะไม่ต้องอัปเกรดถึงขั้นสุดก็ได้นะครับสำหรับผมแล้วผมคิดว่าผมอยากได้แค่โคอินะครับหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่เป็นปลาเท่านั้นนะครับอย่างอื่นเนี่ยอย่างเช่น นมของเซนเครตอะไรแบบนี้นะครับ spike mango เพชร shard อะไรอย่างนี้ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรมากมายนะครับสาเหตุก็เพราะว่ามันอยู่ในระดับที่มันแบบไม่ใช่ prismatic นะครับเห็นไหมมันอยู่ที่ระดับสีส้ม DY นะครับ mythical อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้อยากได้อะไรมันมากนะครับทั้งหมดนี้ก็คือเทคนิคที่ผมเนี่ยอยากให้เพื่อนๆได้ลองเอาไปทำกันนะครับได้ผลยังไงบ้างนะครับสะสมแต้มเซนได้เท่าไหร่แล้วนะครับคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับเทคนิคการเก็บแต้มเซนแบบมหาศาลนะครับรอบเดียวได้ 500 และผม BosChoo ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย